สวัสดีครับ ผมเอกจาก AutoRoute ครับ วันนี้นะครับได้ทำการติดตั้งนะครับสัญญาณกันขโมยเป็นรุ่น All New Super One Way นะครับ เป็นกล่องรุ่นใหม่ไร้รอยต่อนะครับอันนี้ติดตั้งให้กับรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็คือ MSX นะครับรุ่นใหม่ หนึ่งสองห้า SF อันนี้แต่งมาทางเจ้าของก็ สวยงามเลยทีเดียว ในส่วนของตัวกล่องรุ่นใหม่นะครับที่เราพูดถึงการว่าไร้รอยต่อนั้นเนี่ยนะครับเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่ากล่องรุ่นใหม่ไร้รอยต่อนั้นมันดียังไงนะครับ ในส่วนของกล่องรุ่นใหม่ไร้รอยต่อนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวกล่องเองนะครับ ไม่มีรอยต่อเลย เป็นงานชิ้นเดียวทั้งหมดนะครับ ใส่ทางด้านล่างขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการซีลยางกันน้ำชัด อย่างแน่นหนาทีเดียวนะครับ ตรงนี้ถ้าเราสังเกตดีๆในช่องของซ็อกเก็ตของปลั๊กต่างๆ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีจุกยางกันน้ำด้วยนะฮะ ตรงนี้เพราะฉะนั้นน้ำเองก็จะไม่เข้าไปในกล่องควบคุม ไม่ทำลายในส่วนของแผงวงจรด้านในนะครับ เพราะฉะนั้นโดนน้ำนะครับ ลุยน้ำลุยฝนล้างรถนะครับ ตรงนี้จะปลอดภัยใช้งานได้ทนทานยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของตัว รีโมทเองนะครับ ของเดิมๆนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ในชุดก็จะใส่ถุงพลาสติกมาให้อย่างเรียบร้อยนะครับ มีมาให้สองตัวนะครับ สำรองอันหนึ่งนะครับ ใช้จริงๆอันหนึ่งนะครับ นี่ก็ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ AutoRoute เรา กันน้ำด้วยเช่นเดียวกันขับขี่ลุยฝนได้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเข้าไปที่รีโมทแล้วพังนะครับ ในกล่องเองนะครับ มีอีกชุดหนึ่งก็คือ ตัวที่เป็นตัวนี้ ตัวไซเรนนะครับ ซึ่งเป็นลำโพงตัวนี้เนี่ย ความดังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล เพราะฉะนั้นเสียงดังมากๆ ไม่ต้องกลัวว่าโจรจะไม่หนีนะครับ บางรถบางรุ่นติดสัญญาณการขโมยมาแต่เสียงค่อนข้างเบาทีเดียวนะครับ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ตรงนี้ในส่วนของการขโมยจาก AutoRoute เราแถมไฟ แอล อี ดี ให้ในทุกๆกล่องนะครับ เพื่อ อ่านี่ก็คือไฟบอกสถานะการล็อกนะครับ ติดไว้แล้วเราจะได้รู้ว่ารถเราล็อกแล้วหรือยังนะครับ โจรเห็นก็จะได้รู้ว่ารถมีการขโมยด้วย ไม่อยากยุ่งกับรถเรา ทีนี้ กลับมาดูที่ตัวรีโมทอันนี้นิดนึง เรามียางซิลิโคนแบบนี้ครับ จำหน่ายเพิ่มนี้ลูกค้าซื้อมานะครับ เพิ่มเติมลงไป ของเดิมที่เห็นเมื่อสักครู่ก็จะเป็นแบบธรรมดาไม่มีเอ่อไม่มีซิลิโคนยาง ตัวนี้ซิลิโคนยางนั้นทำจากยางอย่างหนานะครับ ตัวนี้ ตัวลายก็ปั๊มลายนูนนะฮะไม่ได้เป็นการสกรีน เพราะฉะนั้นตัวนี้สวยงามนะครับ จับกระชับมือนะครับ ไม่กระแทกกระเทือนนะครับ กับที่ตัวนี้ของตัวรถก็ไม่พังง่ายนะครับ กันน้ำได้ด้วย เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานในส่วนของตัวกันขโมยกันบ้างดีกว่า การขโมยนะครับ เบื้องต้นมีปุ่มด้วยกันสี่ปุ่ม คือปุ่มล็อกนะครับ รูปกุญแจปิด คลายล็อกนะรูปเป็นรูปกุญแจเปิด สตาร์ทเครื่องยนต์สายฟ้าแล้วก็กระดิ่งนั่นเป็น เรียกรถหรือค้นหารถ ล็อกมีสองแบบครับ ล็อกแบบเงียบ อ่า ล็อกแบบมีเสียงก่อน ล็อกแบบมีเสียงกับล็อกแบบเงียบ ล็อกแบบมีเสียงกดล็อกหนึ่งที แบบนี้ครับ เรากดล็อกไปแล้วนะครับ สังเกตให้ดี ไฟ แอล อี ดี ครับ แบบเมื่อสักครู่ที่ผมเห็นในกล่องก็คือเราติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ไฟ แอล อี ดี กระพริบแบบนี้นั่นคือการขโมยทำงาน ใครขยับรถใครโดนรถเรานะครับร้องเตือนก่อน โดนรถต่อเนื่องกันนะครับรถร้องลั่นเลย เวลารถร้องลั่นนะครับ เราจะไม่กดคลายล็อกนะครับ คือปุ่มอันนี้เราจะไม่กดรูปกุญแจเปิดเลยเรากดล็อกซ้ำลงไปจะสังเกตว่า เสียงหยุด นะครับแต่กันขโมยจะยังคงทำงานอยู่นะครับหากรถร้องลั่นแล้วเรากดคลายล็อกเสียงหยุดเหมือนกันแต่กันขโมยจะหยุดไปด้วยเพราะฉะนั้นเวลารถร้องให้กดล็อก ซ้ำลงไป มันจะเป็นการเช็คไปด้วยในตัวว่าการรถเราเนี่ยมันโดนให้คนมาทำอะไรอย่างเมื่อสักครู่อาจจะเป็นแค่คนมาขยับรถมาเลื่อนรถรถร้องลั่นเรากดล็อกซ้ำปุ๊บ เสียงจะหยุดลงได้ แตกต่างจากเวลาที่รถเราโดนขโมย โดนแทงเบ้าแบบนี้นะครับ จะสังเกตก็คือเรือนไมล์นั้นไม่ติด ดังนั้นสตาร์ทไม่ได้ละ รถร้องต้องกดล็อกครับ กดไปครับรถไม่หยุดร้อง รถไม่หยุดร้องเรารู้ได้ทันทีว่ารถเราโดนขโมยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น เวลารถร้องกดล็อกอย่างเดียวนะครับเช็คดูก่อนว่ารถเราโดน โดนอะไรนะครับโดนคนขยับหรือว่าโดนแทงเบ้าขโมยกันแน่ ดังนั้นเมื่อเรากดลงไปแล้วรถไม่หยุดร้องนั่นแสดงว่ารถเราโดนขโมย เราจะรู้ทันทีว่าถึงเวลาแล้วต้องวิ่งมาที่รถนะครับอย่ากดคลายล็อก โดยที่เรายังไม่เห็นรถเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเบ้าเนี่ยส่วนมากมักจะโดนขโมยนั้นแทงอยู่ที่ออนอยู่ ดังนั้นถ้าเผื่อเราคลายล็อกตั้งแต่เรายังไม่ถึงรถโอกาสที่โจรนั้นจะกลับมาแล้วแทงเบ้าเ, เปิดกุญแจแล้วก็สตาร์ทรถหนีไปได้นั้นก็มีสูงทีเดียว ล็อกอีกแบบหนึ่งเป็นล็อกแบบเงียบนะครับนั่นคือการกดล็อกสองครั้งต่อเนื่องกันแบบนี้ครับ กดหนึ่งและสองนะครับ สังเกตไฟครับติดหรือยังไฟติดแล้วนะครับนั่นคือการขโมยทำงาน โดนรถแล้วเป็นไงทีนี้ นะครับ โดนรถรถจะไม่ร้องครับคราวนี้ นะครับรถไม่ร้อง ขึ้นแต่ไฟเลี้ยววูบวาบขึ้นมาแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะไม่ส่งเสียงร้องรบกวนคนอื่นแล้วนะครับร้องอยู่กรณีเดียวเท่านั้นคือตอนที่ถูกแทงเบ้ากุญแจ สังเกตนะครับเรือนไมล์ไม่ติด แทงเบ้า แทงสตาร์ทไม่ได้นะครับ รถร้องเรากดล็อก เสียงไม่เงียบนั่นเรารู้เลยว่ารถเรา โดนแทงเบ้ากุญแจโดนขโมยแล้วมาที่รถกดคลายล็อก ระบบถึงจะกลับคืนมาได้นะครับทำแบบนี้นะครับเวลารถร้องต้องกดล็อกอย่างเดียวไว้ก่อนเช็คดูก่อนว่ารถเรา กลับมาหรือเปล่าหรือโดนอะไรไหม นะครับมาถึงรถแล้วค่อยกดคลายล็อกเมื่อเรารู้ว่าโดนแทงเบ้าแล้วนะครับ ปุ่มถัดมาเป็นปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจรถนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยนะครับดูตรงนี้เป็น กดสองทีครับ หนึ่งและสอง เครื่องยนต์จะติดขึ้นมานะครับ เราสามารถขับขี่ได้ยาวนะครับไม่จำเป็นว่า ต้องกลัวว่ารถจะดับ ถึงจุดหมายปลายทางเมื่อไหร่ เรากดปุ่มคลายล็อกครับ เครื่องยนต์จะดับลงนะครับ แต่ตรงนี้เน้นอย่างนี้นะครับ อย่าสตาร์ทด้วยรีโมทเล่นเป็นประจำนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้แทนกุญแจรถนะครับ เพราะฉะนั้นใช้เมื่อยามจำเป็น และจำเป็นเมื่อไหร่ จำเป็นในกรณีที่เบ้ากุญแจเราถูกทำลาย มีเหล็กแหลมหักคาเบ้ากุญแจเราอยู่ เราแทงเราเสียบกุญแจรถไม่ได้ ถึงวันนั้นเราค่อยสตาร์ทด้วยรีโมทครับ เพราะการสตาร์ทด้วยรีโมทบ่อยๆ แบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์นั้นจะหมดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะเสื่อมได้ไว ถัดมาก็จะเป็นปุ่ม มาดูอีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่มเรียกรถนะครับ หรือค้นหารถนะครับ ตรงนี้เวลาที่เราจอดแล้วเนี่ยนะครับ เราล็อกคอให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล็อกรถนะครับ แล้วเราก็ดูไฟก่อน ไฟติดหรือยัง ถ้าไฟติดเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ออกจากรถเราไปได้นะครับ ไปทำธุระอะไรไป พอเรากลับมานะครับ ในลานจอดเราจำไม่ได้ว่ารถเราจอดอยู่ตรงไหนเนาะ เราก็กดเรียกเขา ดูกดเรียกดูนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับ กับด้านหน้า เจอรถแล้วนะครับ ให้กดล็อกนะครับ เดี๋ยวผมลองใหม่นะ ให้เห็นภาพชัดเจน เรียกรถ มีไฟเลี้ยวด้านหน้าด้านท้าย เจอรถแล้วกดล็อก จะสังเกตว่ารถเงียบนะครับ และกันขโมยยังคงทำงานอยู่ เหมือนกันกับเวลาที่ลูกค้าบางท่านอยู่ที่คอนโดบนอพาร์ตเมนต์ต่างๆ รถเราจอดอยู่ข้างล่างนั้นยังอยู่ดีมีสุขหรือเปล่า เรากดเรียกดู เราได้ยินเสียงรถเราแล้วนะครับ เรากดล็อกนะครับ เสียงหยุดแต่กันขโมยยังคงทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเวลารถร้อง เวลารถมีเสียงอะไรผิดปกติมีเสียงร้องขึ้นมา เรากดล็อกอย่างเดียวครับ ไม่กดคลายล็อก ปุ่มคลายล็อกใช้เมื่อตอนที่ถึงรถแล้ว กดคลายล็อกเสียบกุญแจนะครับ และไขเพื่อที่จะขับขี่ต่อไป ปุ่มสุดท้ายครับฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ เป็นฟังก์ชันของการดับเครื่องยนต์ในระยะไกล หากเราไม่ได้ทำการล็อกคอรถ ไม่ได้ล็อกรีโมท แล้วโดนแทงเบ้ากุญแจ สตาร์ทไป เจอโจรแทงเบ้าสตาร์ทหนีไปนะครับ เราเห็นหลังโจรไปไวๆนี่เราออกมาเลยครับ สามารถสั่งดับเครื่องยนต์ได้ มีด้วยกันสองปุ่มนะครับ ก่อนหน้านี้สตาร์ทเราใช้สายฟ้า ดับเครื่องยนต์เราใช้คลายล็อก เดี๋ยวเราลองกดคลายล็อกดูก่อน พอเรากดคลายล็อกนะครับ เครื่องยนต์จะดับลง แต่ให้สังเกตก็คือว่าเรือนไมล์นั้นกลับมาติดใหม่ เพราะฉะนั้นโจรก็จะสามารถสตาร์ทใหม่ได้ อย่างที่ผมบอกไปแล้ว เวลาเราอยู่ห่างจากรถ เราไม่กดคลายล็อกครับ ปุ่มเดียวที่สำคัญที่สุดของกันขโมย AutoRoute นั่นก็คือปุ่มล็อกปุ่มเดียวเท่านั้น เวลาโจรเอารถเราไปนะครับ เราสามารถดับเครื่องยนต์ได้ แล้วก็กดปุ่มเดียวเท่านั้นคือปุ่มล็อกครับ เครื่องยนต์จะยังคงติดอยู่แบบนี้นะฮะ ขี่ได้นะครับ ห้าวินาทีดับลงนะครับ สตาร์ทไม่ติด กดคลายล็อกเท่านั้นนะครับ ระบบถึงจะกลับคืนมา เพราะฉะนั้นเวลาที่โจรขับรถเราไป เห็นหลังมันปุ๊บเรากดล็อกเลย มันจะขี่รถไปได้อีกประมาณห้าวินาที พร้อมกับมีเสียงร้องลั่นไปด้วย ผมเชื่อว่าโจรนั้นจะเร่งหนีเราไปแน่ๆ ซึ่งตรงนี้นะครับจะเพิ่มระยะความปลอดภัยของเราให้มากยิ่งขึ้น โจรไปดับอยู่ไกลๆแล้ว หันมาอีกทีเราอยู่ห่างรถ มันก็จะทิ้งรถเราและหนีไป เราเห็นโจรทิ้งรถเราไปแล้วนะครับ เราค่อยไปที่รถ ถึงรถเมื่อไหร่ เรากดปุ่มคลายล็อกหยุดเสียงสัญญาณ สำรวจเบ้ากุญแจดูว่าเบ้ากุญแจเราสามารถเสียบกุญแจได้หรือไม่ ถ้าเสียบไม่ได้เบ้าพัง เราสตาร์ทด้วยรีโมทและขับขี่ไปศูนย์บริการ อันนี้เป็นส่วนของการรีวิวการทำงานของกันขโมย All New Super One Way นะครับ รุ่นใหม่ไร้รอยต่อจาก AutoRoute ขอบคุณครับ